สบายดีมาพบกันอีกเส้นเคยกับซองสัญญาบุรีวันนี้ซึ่งวัน,นี้เอาจะมาเล่าเกี่ยวกับหากษัตริย์ที่สำคัญของเราซึ่งจะมีนในเดอนนั้นมาติดตามรับชมมาฟังไปพร้อมๆกันเลยกษัตร์ิยองค์ทีท่หนึ่งเป็นเจ้าฟังงุม ถือว่าเป็นกษัตริย์ลาวองค์งอิทที่สามารถนำพาประชาสนลาวต่อสู้นโหงออขื้นแผ่นดินลาวหาเป็นเอ,เอกลักษณรวมเป็นอาณาจักรลาวลานซางพร้อมนั้นอย่างที่ว่าเป็นกษัตริย์ที่นำออกศาสนาพุทธเขามาเพลย,ย์เพลยูอาณาจักรลาวลานซางแย่งมีพ้นเป็นหูประธรรมซืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้กษัตริย์องค์ที่สอง เด็กเจ้าโพธิสารส์ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ประกาศให้ประชาสนลาายุติการนับทือพี่ทั่วอาณาจักรและหื้อท่อนห้อพีและสร้างวัดวาอาหามขึ้นแทนซึ่งเป็นพื้นท่านทางดานแนวคิดวัฒนธรรมอันเป็นพื้นท่านให้แก่สมัยต่อต่อ,ตอมากษัตริย์องค์ที่สามเด้แกแกเจ้าใสเศษท่าธิรัชถือว่าเป็นกษัตริย์ ที่พัฒนาเมือ,องเวียงจันทร์ให้เป็นนครหลวงจนชืบทอดมาฮอดปัจจุบันนี้รวมได้400กว่าปีมาแล้วและเป็นกษัตริย์ที่นำพาก่อสร้างห้องโ่งพระซาร์ราชวังวัดว่าอาหามประหาศเจดีและเป็นกษัตริย์ที่มีความเก่งกาจสามารถในการต่อสู้ตีตานกับศัตรีนาออมค้างที่มาหุกหานและหากทาประเทศไวใดให้มันคง กษัตริย์องค์ที่สี่เจ้าสุริยะวงศ์สาถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ครองบัลลังก์ที่เข้มแข็งมีความยุติธรรมสามารถนำพาประชาส่วนลาวก้าวสู้ความเจริญห้องเหืองและเป็นกษัตริย์ที่ตั้งหน้าบำรุงส่งเสริมศาสนาพุทธที่ติดพันกับวัฒธรรมและวรรณคดีฉะนั้นบทวรรณคดีส่วนหลายจึงได้กำเนิดเกิดขึ้นมาในระยะของพระองค์ปกครองและล้วนแต่มีเนื้อในแนวคิด เกี่ยวกับาศาสนาพุธกษัตริย์องค์ที่ห้าได้แก่เจ้าอนุวงศ์ถือเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายในระบอบศรินาเป็นกษัตริย์ที่มีนำจารหักาศาสตร์เคียดแค้นศัตรตูอย่างแห่งกาเด็ดเดี่ยวยอมเสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองแต่บ่ยอมจ้าน,นมให้กับฝ่ายใดนี่คือหะกษัตริย์ลาวที่มีบทบาทสำคัญต่อไปี เราจะมาเล่าบางเหตุการณ์ที่สำคัญของแต่ละกษัตริย์ที่ได้มีอยู่ในประวัติศาสตร์อันยาวนานมานั้นคือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นสมัยพระเจ้าฟางงุมเมื่อเจ้าฟางงุมได้ขึ้นของราชนปีขอ้อซ้อนึผ่าา้มแล้วพระองค์กป็ยังซื่อต่ตสู้ทอนโฮมเมืองต่างๆอยู่ตามรองไม่น้ำของจนสาม,มารถเตาโฮมเมืองต่างๆเหล่า,า,านั้น เข้ามาเป็นอนาณาจักรห่วมสูนย์ที่มีความเป็นเอกรากษเอกภาพขึ้นกับกษัตริย์องค์เดียวจนสำเร็จเมื่อขอส้อน่อ1 3อยสิเจ็ดคนเลรดในการต่อสู้เจ้าฟงงุได้นำพาปราชาชส่วนลาาจัดตั้งสเสริ่มสลองอ,งอย่างยิง่งหย่คือคืนและแยกตัวมโหฬารขึ้นอยู่ที่เวียงจัน์ในเวลานั้นนขอเรื่องอาณาจักรเหล่านั้นสร้างยังมีซอว่าเสียงทอง เมืองล่วงขงบังในปัจจุบันนี้เองอาณาจักรลาวล้านสร้างในสมัยนั้นมีดินแดนอันกวงงาาา้างใหญ่ไพศาลพื้นแผ่นดินอนาณาจักรลาวล้านสร้างในข่าวนั้นชิดตะวันออกติดกับประเทศเวียดนามตามสันผู่นำแบงทิตอาคาเนติดกับดินแดนจามปาและกัมพูชยตั้งแต่ลีพีขึ้นมาทางทิศทักษินและหอดีต่อแดนกรุงศรีอยุธยา นับแต่สร้ายภูดงพญาไฟไปทั่งเมืองคอนครไทยทางทิศปัดซิมต่อเดนประเทศพมา่าและลาน,นานับแต่เมือง้าดงลงมาทางทิศดุดอนต่อประเทศจีนนับแต่เมืองบุญไตและเมืองบุญเนื้อลงมามาฮอดขอซ้อนึ่งพันสาอยห้าเจะฟังงุ่มใด้แต้งตังลาสทูตพร้อมด้วยเครื่องบรรณาการถวายลงไปทุนและข้อเอา าศาสนาพุทธนำพระเจ้าแผ่นดินขมรกัมพูเชียนในปัจจุบันเพื่อนำมาเพื่อแ่อยู่ดินแดนอนาณาจักรลาวลานสางเหตุให้ประชาชนลาวลานสางทุกคนได้สื่นสมเคารพนับถือและนมนม้อมปฏิบัติอันเป็นพ้นดีแก่การบุรณะสร้างซ่าและประปับปรุงประเทศาศาสตร์ให้มีความเป็นเอกภาพทางด้านการเคารพเสียทถือในภายนหน้าเมื่อพระเจ้าฟังง่มได้นนำเอา,าศาสนาพุทธ มาเพื่อแผ่อยู่อาณาจักรเหล่าล้านสร้างแล้วพระองค์ก็ได้ซิบตอ่อพัฒนาประเทศตั้งแต่เนี่ยฮอดเตะเฮ็ดให้พื้นทานเศรษฐกิจนำมือนับดีขึ้นวัฒนธรรมสังคมได้ซิบตอ่อก่อสร้างปั้วแปลงเจริญเก่าวหน้าส่วนการเมืองการปกครองก็ได้รับการปรับปรุงและซิบตอ่อกันไปโดยมีและไล่เจ้าขึ้นปกครองต่อๆกันมา วันนี้เราจะมาเวอาเกี่ยวกับบางเหตุการณ์ที่สําคัญในสมัยเจ้าโพธิสดัดหลังจากที่อาณาจักรลานานสร้างมีาศาสนาพุทธเป็นที่เคารพบูชาและมุจักกันย่างควงไปทั่วอาณาจักรแล้วการปกครองใน,นระบอบศรินาสมัยนั้นเห็นว่ามีวามจะเป็นหลายที่จะต้องในสร้างความเป็นเอกาภาพทางด้านแนวคิดจิตใจฉะนั้นในสมัยพระเจ้าโพธิสัตวขึ้นปกครอง จึงได้ที่เอ,อาศาสนาพุทธเป็นพื้นฐานในการอบรมก่อสร้างแนวคิดจิตใจโดยภายใต้คำขนทิวา,า,าศาสตร์ศาสนาและพระมหากษัตริย์มาณปีหนึ่งห้าเจเจ้าโพธิสัตว์จึงได้มีพระราชอาญาประกาศให้ประชสาชสนเหล่าลานสร้างยุติการนับทือผีและถือหือทอนห่อหงหรือห่อไบพี่ต่างๆในทั่วลาอาณาจักร เดวสร้างวัดว่าอาหามขึ้นมาแทนอันนี้ก็คือบางเหตุการณ์ของพระเจ้าผู้ที่สลดัดวันนี้บางเหตุการณ์ในสมัยเจ้าใส่เนื้อเสท่าทีรัดอาณาจักรลาวลา้างได้ซีบต่อขยายตัวขึ้นมาเป็่นเกาเกาตามลำดับอย่างบ่หยุดยัง้งและนับมือนับขยายตัวโดยพาดมาไลา่เจ้าไล่หนายนเมื่อมาฮอดสมัยเจ้าใส่เนื้อเสท่าทีรัดพระอ,องค์ก็ได้ซีบต้อนำพาประชาส่นลาวให้เกาหน้าขึ้นตึมอีก พระอ,องค์ตั้งหน้านำพาประชาสุนรเหล่าดำเนินการต่อสู้เพื่อปกป,ปักขัดซ่าปริเสตร์ของตนติดต้านกับการหุกหันฮาวีของพวกศัตดินาอมค้างโดยเฉพาะแม่สักดินาพม่าะจนได้รับัยสนะมาทุกๆครั้งและบะฮอดขอซ่อนหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบจะใส่เสร้อท่าทิรัตได้นำพาประชาสุนลาายายนครล่วงจัดเสี่ยงทองล่วงขาบางมาลงมาตั้งยู่เวียงจันทร์จนเท่าเทิงทุกวันนี้โดยเฮตพนทิวา นครเสียงทองเป็นบอลคับแคบบอมีบอลขน่ายตัวพร้อมด้วยเงิ่อนไขการเมืองอื่นๆซึ่งอาจจะเป็นอุปสรตรคต่อการคงตัวและการพัฒนาของนครหลวงและประเทศชาตินาคตเมื่อพระองค์ตั้งเอาเมืองเวียงจันทร์เป็นนครหลวงแล้วพระองค์ก็ได้นําพาประชาชนซื้บต่อก่อสร้างวัดวาอาหามพระธาตุเจดีและห้องหงขึ้นนยุลาแหงทัวอาจาจักเหล่าลานสาง ต่อมาบางเหตุการณ์ที่สำคัญในสมัยเจ้าสุริยะองงสาในศตวรรษที่17โดยภายใต้ราชการของเจ้าสุริยะอุงสาพระองค์ได้สืบต่อนำพาประชาชนอุปถรัรมภ์บำรุงพุทธศาสนาและพัฒนาประเทศชาติย่างหอบดานพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ปกครองด้วยอำนาจปฏิปไต,ย,ตยหลวมศูนย์มีความยุติธรรมประชาประสาาสเสรฐชาติเข้มแข็ง และบบมีความขัดแย้งภายในะฉะนั้นการปกครองขององค์จึงมีความมั่นคงประวัติศาสตร์ขยายตัวโดยความเจริญหุ่งเฮืองยังบบเคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ลาวอนจาจักรลาวล้านซางสมัยนั้นได้กลายเป็นส่วนรวมทางด้านวัฒนธรรมและศาสนาพุทธในโคกเคสบริเวณนั้นต้นต่อเมนทางด้านศาสนาพุทธ เหตุแห่อาณาจักรออมค้างเข้ามาหามเหียนถึงษาคัมผีพระไตรปิฎกในขั้ซอนของพระพุทธเจ้าแต่เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สาคัญดังกล่าวนั้นมันจึงเป็นพ้นดีให้แก่การกําเนิดและขยายตัวทางด้านวัฒธรรมและวรฒนคดีในสมัยอาณาจักรเหล่าลาน้างต่อมาเราจะมาเล่าเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในสมัยเจ้าอนุวงศ์ที่มีเหตุการณ์สําคัญดังนั้นเมื่อเจ้าสุริยวงศ์าสมัยนคตแล้ว ปีคอ,อ1690อาณาจักรลาวลานซางเริ่มมีความสับสนวุน่นวายและในระยะนี้เองที่อาณาจักรลาวลานซางเกิดความแตกแงกสภาพการทางดานประวัติศาสตร์ดังกล่าวนี้เหตุให้สักดีนาภายนอกโดยเฉพาะแม้นศักดีนาสยญามได้เข้ามาหุกหานเบียดยึดเอาดินแดนลาวและในที่สุดอาณาจักรลาวลานซางก็กลายเป็นหัวเมืองขึ้นเมืองซวย เกสรอินทรีย์ยามห่างหอบด่านเมื่อจอรดองได้เป็นกษัตริย์ขึ้นปกครองเมืองกันในปีขอซ้อหนึ่งนแปดหซีพระองค์ได้นำพาประชานก่อสร้างประเทศขึ้นไหมฟื้นฟูและเปลี่ยนแปลงบัตดแพลสงครามจนตลอดระยะเวลาห้องราชสำนักราชกาลเพื่อนดังนั้นเมื่อเ็นวาสภาพการบันเมืองมีความเหมาะสมพระองค์จึงเต้าโฮมกำลังประชาสน ลกขึ้นต่อสู้กูญาตเอาเอกราชขึ้นมาจากกับมือของศักดินาสยามแต่ย้อนว่าเหล็กล่ายกว่าทานการต่อสู้จึงบอประสุผลสําเร็จทั้งอย่างใดก็ตามมันก็ได้แสดงให้เห็นเทคนําใจหักศาสตร์ของพระองค์และประสุทธเหล่าอย่างเลึกซึ่ง